สวัสดีนะครับผมต๋องนะครับ เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับผมต๋องนะครับไข่สะเทือนนะครับอยู่กับทีมงานพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูการทำงานนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่ง ของเราไว้นะครับรอนิดนึงนะครับเรากำลังประกอบนะครับวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์เลยเนาะเราก็กำลังจะประกอบเดี๋ยวไปดูนะครับว่า วันนี้ผมจะจัดโปรอะไรบ้างนะครับกับที่โรงงานของเรานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ชุด สี่คูณสี่ สิบห้านิ้วสี่คูณสองคูณสองนะครับ สิบห้านิ้วเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะครับอันนี้สิบแปดนิ้วเราก็เป็นชุดแขวนนะครับเราก็ มีนะครับลูกค้ายังไงก็โทรเข้ามานะครับมีคน สั่งตลอดนะครับกับไม้ particle ไม้อัดแท้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น ประกอบงาน particle กันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูงานทางนู้นนะครับจะเป็นไม้อัดแท้โอเคนะครับยังไงเดี๋ยว เราก็ โทรหากันอีกทีหนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ครับผมผมต๋องไข่สะเทือนนะครับยินดีรับใช้เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามีโปรอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับต๋องไข่สะเทือนนะครับอยู่กับทีมงานพี่พจน์ยโสนะครับผม วันนี้เรามาประกอบสิบห้ากันนะครับ สิบห้า บี วี นะครับผม ดอกเรานะครับหนาๆเลยนะครับแม่เหล็กนะครับผมตัวนี้จะเป็นโครงปั๊มนะครับผม ออเดอร์หกเดี๋ยวก็ชุดนี้นะครับสองคูณสองประกอบส่งที่หนองคายนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวมา test เสียงกันหมดเลยนะครับมีที่จะจัดส่งก็สี่คูณสี่ สี่คูณสี่แล้วก็สองคูณสองของ บี วี สองคูณสองของออเดอร์หกครับผม แล้วตัวนี้แพ็คเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอ่าตู้บลูทูธนะครับ ของ เอ็น พี Audio เราเลยนะครับตัวนี้นะครับ เสียงสุดยอดนะครับซับแยกต่างหาก
โอ้ยนอนไอ้นอนไอ้ตายใจแท้หัวใจเป็นแผลอยู่
ยังไงโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับทีมงานพี่พจน์ยโสนะครับต๋องไข่สะเทือนนะครับผม สวัสดีครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับอยู่กับพี่พจน์ยโสเดี๋ยวเราดูไม้ particle หนาๆกันไปแล้วนะครับเราก็เดี๋ยวผมพาไปดูไม้อัดแท้เกรดเอนะครับลูกค้ากำลังสั่งเรามานะครับ ทำกันเต็มที่นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ด้านในเราปรับเปลี่ยนอ่าเป็นอย่างไรนะครับกับไม้อัดแท้นะครับสิบแปดนิ้วนะครับท่านใดที่ออกสนามนะครับออกสนาม
อยากให้รู้ไว้ ว่าใน
ต้องใช้ไม้อัดเกรด เอ นะครับผมออกสนามนะครับเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่า ไม้อัดแท้เกรด เอ เรานะครับด้านในเราทำกันยังไงนะครับปรับลิ้นใหม่แล้วนะครับตัวนี้จะโค้งนะครับผม โอเคนะครับลูกค้าดูนะครับตัวนี้เราใช้ ยี่สิบมิลนะครับไม้อัดแท้เกรด เอ นะครับ ช่างสุดหล่อเรานะครับประกอบนะครับ ทุกตู้ทุกอันนะครับต้องผ่านมือรูปหล่อเราคนนี้นะครับดูวิธีการทำนะครับผมละเอียดนะครับต้องใช้คนหน้าตาดีนะครับที่ทำนะครับเสียงจะได้ออกมาดีนะครับลูกค้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่าวิธีการประกอบนะครับ เราต้องทากาวก่อนนะครับแล้วก็ ยิงนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆนะครับ ด้านในเราจะปรับลิ้นด้านในตรงนั้นมันจะโค้งนะครับเสียงออกมานุ่มแน่นอนครับรับประกันเอ๊ะทำไมเสียงของเราถึงดีแล้วขายดีนะครับของเราจะปรับ จูนนะครับตั้งแต่ระบบในตู้แล้วก็ดอกแล้วก็ power นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเสียงกลางนะครับ นะครับเสียงกลางตัวนี้จะเป็นแนวตู้แขวนแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เริ่มต้นจากใบละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกดอกนะนะครับมีตั้งแต่ สามพันเก้าร้อย นะครับ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วเข้ามาดูนะครับตัวนี้จะมี งานขอบเหล็กนะครับผมลูกค้าอยากได้ขอบเหล็กก็เพิ่มใบหนึ่งแค่ไม่ถึง
ช่วยที
นะครับชุดนี้ก็เป็นออเดอร์หกนะครับเลือกเอานะครับ power นะครับเราให้เลือกสองแบบนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทกลางสิบสองนะครับเบสสิบห้านะครับผมโอเคนะครับลองฟังดูนะครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเปิดก็งามตามหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ ที่มนต์เรียนฉันนั้นจนถึงคอ สมเลน
ยังไงโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ นะครับ ออเดอร์หกก็ได้ บี วี ก็ได้นะครับ ก่อนเมษาเนาะ ตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าขนส่งใกล้ๆเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ที่เคยถามเจ็บที่เคยโดนวิพ
นะครับ ตัวนี้บลูทูธได้นะครับ ชุดนี้เบสสิบห้านะครับ กลางสิบสองสวยๆเลยนะครับ ของ เอ็น พี Audio เรานะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าขนส่งใกล้ๆเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ วันนี้เราก็จะขึ้นรถนะครับกำลังจะปิดโรงงานแล้วขึ้นรถกันส่งกันที่หนองคายนะครับ ทางภาคอีสานนะครับผม ชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ทักเข้ามานะครับ ค่าขนส่งใกล้ๆเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ
ตุเม สาธุสาธุ
โอเคนะ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด